สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับนาตาลีนะคะในรายการ Talk Leader และ Life Happiness Channel นะคะวันนี้นะคะนาตาลีก็มาหน้าสดมากเลยค่ะเพราะเนื่องจากว่าทำงานภาคสนามเยอะมากแล้วมันจะมีความกร้านของผิวนะคะปกติจะเป็นคนที่จะไม่ทำอะไรกับหน้าเราอยู่แบบธรรมชาติมากๆแต่อันนี้มีความจำเป็นมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันหยาบกร้านมากค่ะคุณผู้ชมก็เลยพาคุณผู้ชมมาให้ได้ดู ขั้นตอนกรรมวิธีที่นาตาลีจะให้คุณหมอพิสิทธิ์ที่พิสิทธิ์คลินิกนะคะย่านพระราม 3นะคะได้ทำทรีทเมนต์แล้วก็ดูแลแก้ปัญหาผิวหน้าที่หยาบกร้านนะคะเนื่องจากต้องทำงานอยู่กลางแดดภาคสนามเดี๋ยวกรรมวิธีจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันนะคะ คุณหมอคะแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงต่อคะตรงเม็ดสีตรงข้างแก้มของนาตาลีมันจะมีหลุมไม่เรียบเลยคุณหมอเห็นใช่ไหมคะ
ครับ แล้วคุณนาตาลีรู้สึกกังวล อืมจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเริ่มขั้นตอนแรกก่อนคือเราแก้เรื่องเม็ดสีก่อนดีกว่าเนาะคุณนาตาลีเราจะมายิงเลเซอร์กันดีกว่าเพราะว่าเลเซอร์พวกเนี้ยมันจะทำให้ตัวเม็ดสี
ค่ะ ได้
มันจางลง
ค่ะ ถ้าการยิงเลเซอร์ถ้านาตาลีต้อง
นั่นแหละ
ออกไปโดนแดดโดนลมอีกนาตาลีต้องมีวิธีการป้องกันยังไง
จริงๆแล้วก็ทากันแดดแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ย
ตัวสกินแคร์ที่คุณหมอ
ก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ใช้ตัวกันแดดสม่ำเสมอก็จะยิ่งดี
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวใส่แว่นใส่ตัวแว่นตาเพื่อป้องกันเนาะ
ขออนุญาตปิดตานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยกศีรษะขึ้นนิดนึงนะคะ นอนได้เลยค่ะ
มาคุณนาตาลีเริ่มนะครับ
ค่ะ
ตัวที่คุณหมอยิงให้ตัวนี้ก็คือเป็น YAG นะฮะ YAG มันก็จะเป็นเลเซอร์ที่เหมาะสำหรับเกี่ยวกับพวก เม็ดสีนะครับถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
หลังจากที่คุณหมอทำการยิงไป ต้องนาตาลีควรจะต้องอยู่ในร่มกี่วันไม่ควรโดนแดดต้องดูแลยังไง
โอ้จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วปฏิบัติตัวได้ง่ายๆมากเลยฮะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงก็จะดีกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราทากันแดดนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเสียงนิดนึงนะครับอย่าตกใจนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ขอโทษครับ รู้สึกเจ็บนิดนึงไหมฮะ
ไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอมือ้เบามาก
อ๋อไม่เจ็บเลยโอ นี่เราก็จะยิงเลเซอร์ที่มันโปรยไปทั่วหน้านะฮะ
ค่ะ
แล้วตัวเลเซอร์มันก็จะเข้าไป เกลี่ยเม็ดสีให้มันเรียบสม่ำเสมอเท่ากันเองนะครับ
ค่ะ
คุณนาตาลีไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อไม่ให้โดนแดดหรืออะไร เพราะว่า
ค่ะ
ทราบว่าคุณนาตาลีอาจจะต้องออก ภาคสนามใช่
ภาคสนาม
เพราะฉะนั้นจริงๆหลักการก็คือเดี๋ยวเราจะให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวดูแล พื้นฐานของผิวหลังจากเลเซอร์ไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ